การปฏิวัติอุตสาหกรรมทุกครั้งในอดีต เปลี่ยนวิถีชีวิตและการทำงานของคนทั้งโลกโดยสิ้นเชิง ครั้งที่ 1 เริ่มใช้เครื่องจักรกลในกระบวนการผลิตแทนคนเป็นครั้งแรก ครั้งที่ 2 เปลี่ยนมาใช้พลังงานไฟฟ้า จึงสามารถผลิตสินค้าได้ครั้งละจำนวนมาก และเกิดสิ่งประดิษฐ์ทางเทคโนโลยีต่างๆ ครั้งที่ 3 นำระบบเครื่องจักรอัตโนมัติมาใช้ในการผลิต รวมถึงมีการใช้อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างแพร่หลาย ซึ่งตอนนี้เราทุกคนกำลังใช้ชีวิตอยู่ในยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 หรือ 4IR Fourth Industrial Revolution ลักษณะเด่นของยุคคือการผสมผสานของเทคโนโลยีที่ทำให้เส้นแบ่งระหว่างโลกกายภาพ โลกดิจิตอล และโลกชีวภาพไม่ชัดเจนอีกต่อไป ตัวอย่างเช่น ปัญญาประดิษฐ์ Machine Learning Big Data ยานพาหนะไร้คนขับ และการพิมพ์3มิติ 4IR ส่งผลกระทบแทบจะทุกอุตสาหกรรมในทุกประเทศ ซึ่งในระยะยาว นวัตกรรมทางเทคโนโลยีจะทำให้ฝั่งผู้ให้บริการสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้น เพราะต้นทุนในการคมนาคม การติดต่อสื่อสาร และการจัดการ supply chain ถูกลง ซึ่งมีศักยภาพที่จะกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ ช่วยยกระดับรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรทั่วโลกได้ หากถามว่าใครคือบุคคลที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในครั้งนี้ ก็คงต้องตอบว่าผู้บริโภคอย่างเราๆนี่แหละ เพราะการที่เราสามารถเข้าถึงโลกดิจิตอลได้ด้วยสินค้าและบริการด้านเทคโนโลยีต่างๆ ทำให้ชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงานสะดวกสบายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียกรถโดยสาร ช้อปปิ้ง ดูหนัง ฟังเพลง เข้าประชุม หรือติดต่องานที่สามารถทำออนไลน์ได้จากทุกที่ในโลก การปฏิวัติครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์โลกที่สร้างผลประโยชน์ให้กับทุกภาคส่วน แต่ในอีกมุมหนึ่งกลับมีข้อน่ากังวลหลายประการเลยทีเดียว เช่น อาจเกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมมากกว่าเดิม เพราะเมื่อระบบอัตโนมัติเข้ามาแทนที่แรงงาน รายได้ก็จะไหลเข้าสู่นายทุนมากกว่ากลุ่มแรงงาน และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน อาจทำให้องค์กรและรัฐบาลปรับตัวตามไม่ทัน จึงไม่สามารถใช้ประโยชน์และควบคุมดูแลการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆได้มากเท่าที่ควร ฉะนั้น เราทุกคนในฐานะพลเมือง ผู้บริโภค นักพัฒนา และนักลงทุน ต่างมีส่วนรับผิดชอบในการร่วมกันกำหนดบรรทัดฐาน ว่าเทคโนโลยีจะถูกนำไปใช้อย่างไรและใช้เพื่ออะไร สิ่งที่เราสามารถทำได้ในตอนนี้ คือต้องทำความเข้าใจศักยภาพ และผลกระทบของเทคโนโลยีอย่างถ่องแท้เสียก่อน